โรงเรียนบ้านนาข่า กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 183 หมู่ที่ 1 ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 177 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ได้แก่ นางสุภการดงจาน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางสมทรงมะปะเท ครูชำนาญการพิเศษ นางสมสมัยจันแทน ครูชำนาญการพิเศษ นายสัญญาวันดี ครูชำนาญการพิเศษ นายรักพงษ์นิสยัน ครูชำนาญการพิเศษ นางอัชราวันดี ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวทัศวรรณพันวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ นางจิตรามาลี ครูชำนาญการ นางสาวมนัสนันวังหนองเสียว ครูชำนาญการ นางสาวปิยธิดาสิงห์ศรีโว ครู นายกฤษดาศรีหาบุตโต เจ้าหน้าที่ธุรการ นายธานินสุตนา ครูอัตราจ้าง และนายประสิทธิ์มีวิธี นักการภารโรง หมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนบ้านนาข่า มี 5 หมู่บ้านได้แก่ 1. บ้านนาข่า 2. บ้านนาเมือง 3. บ้านประชาพิทักษ์ 4. บ้านลอมคอม และ 5. บ้านดงยาง เนื่องจากในปีการศึกษา 2564 มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน 4 รูปแบบได้แก่ On-site On Demand On Hand และออนไลน์ ผลงานที่ภาคภูมิใจในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านนาข่าได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2564 ระดับดีเด่นต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2564 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล10,000คุรุชนคนคุณธรรม ระดับครูผู้สอนจำนวน 3 คน ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานจำนวน 1 คน นักเรียนสอบเข้าศึกษาต่อ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียนพิเศษโรงเรียนวาปีปทุม ได้ลำดับที่ 12 และลำดับที่ 62 ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเต็มศักยภาพ เกิดผลการพัฒนาที่เป็นรูปธรรม ผู้ปกครองและชุมชนให้ความไว้วางใจ มีความเชื่อมั่น และให้ความร่วมมือกับการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านนาข่าด้วยดีเสมอมา